ส่วนที่ลพบุรีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเขาก็ได้มีการระดมความช่วยเหลือนะคะสั่งการด่วนค่ะทุกอำเภอให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อลดผลกระทบปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้นห้าศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมการเตรียมความพร้อมรับมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดลพบุรีทั้ง สิบเอ็ด อำเภอผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถลดผลกระทบปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนในทันทีลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพร้อมทั้งการติดตามและประเมินพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในระดับพื้นที่ในมิติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะได้มีการเน้นย้ำให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้ง สิบเอ็ด อำเภอเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำการลอกท่อระบายน้ำและแจ้งหน่วยงานการแจ้งเตือนภัยในพื้นที่พร้อมทั้งแผนการจัดเตรียมความพร้อมการจัดตั้งศูนย์อพยพในทุกอำเภอและให้เตรียมความพร้อมการวางแผนการเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางในกรณีเมื่อเกิดเหตุการณ์อุทกภัยโดยประสานกับโรงพยาบาลอำเภอและโรงพยาบาลสตค่ะนอกจากนี้นะคะให้กำหนดการวางมาตรการเมื่อเคลื่อนย้ายประชาชนมายังศูนย์อพยพแล้วต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลบ้านเรือนทรัพย์สินของประชาชนเพื่อไม่ให้เป็นช่องทางของกลุ่มมิจฉาชีพค่ะนอกจากนี้ในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงนะคะต้องมีพื้นที่สำหรับรองรับเมื่อเคลื่อนย้ายและที่สำคัญคือเรื่องระบบไฟฟ้าค่ะเมื่อเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าน้ำป่าไหลหลากให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าดำเนินการตัดไฟในทันทีค่ะเพื่อป้องกันอันตรายแก่พี่น้องประชาชนทางนี้หากพบเห็นหรือได้รับผลกระทบที่มีแนวโน้มจะเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่รายงานให้จังหวัดทราบทันทีและต้องการความช่วยเหลือเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัตินะคะสามารถแจ้งเหตุผ่านโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สายด่วนปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือว่าแจ้งผ่าน ไลน์ ค่ะโดยเพิ่มเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ